เมื่อนานมาแล้ว โลกมนุษย์กับโลกสวรรค์มีพื้นที่ติดกัน และสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ เพราะสมัยก่อนนั้น คนส่วนใหญ่เป็นคนมีศีลมีธรรม ทำให้ดินฟ้าอากาศเชื่อมติดกัน และมนุษย์สมัยนั้นก็สามารถเดินทางไปสวรรค์ชั้นที่หนึ่งได้ นั่นก็คือ สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ในบรรดาสวรรค์ทั้งหกชั้นนั้น สวรรค์ชั้นนี้จะมีความหลากหลายมากที่สุด เพราะอยู่ใกล้ชิดกับพื้นมนุษย์มากกว่าสวรรค์ชั้นอื่นๆ ป่าหิมพานต์เป็นเหมือนอุทยานแห่งชาติของสวรรค์ชั้นนี้ เพราะมีต้นไม้ ดอกไม้ที่สวยสดงดงาม ทำให้มนุษย์ ครุฑ นาค ยักษ์ คนธรรพ์ ต่างก็มาเที่ยวชม วันหนึ่ง พญานาคตนหนึ่งชื่อมุริน เป็นบุตรของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองเมืองบาดาล ได้แอบหนีไปเที่ยวชมสวนป่าหิมพานต์ ขณะที่ว่ายน้ำเล่นอยู่นั้น ก็มีนายพรานแก่กล้าอาคมผู้หนึ่ง ต้องการจับตัวพญานาค เพื่อจะเอาไปรับใช้ตน ขณะที่ทั้งสองต่อสู้กันอยู่นั้น มุรินนาคราชได้พลาดท่าเสียทีให้กับนายพราน เพราะเป็นพญานาคที่มีอายุน้อย เมื่อนายพรานแก่จับตัวมาได้ เขาก็บังคับให้มุรินนาคราชแสดงฤทธิ์ตามคำสั่งที่ตนบอก เพื่อแลกกับเงินของคนที่มาดูการแสดง ขณะที่พรานแก่ได้บังคับมุรินนาคราชให้แสดงอยู่นั้น มีกษัตริย์องค์หนึ่งกับพระโอรสนามว่านาคเสนเดินผ่านมาเห็น นายพรานก็บอกให้นาคมุรินกลายร่างเป็นมนุษย์ เขาก็ได้กลายร่างเป็นเด็กผู้ชายราวๆ สิบห้าสิบหก ปี เมื่อพระโอรสได้เห็นอิทธิฤทธิ์เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้น แต่ทว่าเมื่อได้เห็นสีหน้าเศร้าของพญานาคตนนั้น ทำให้พระโอรสสงสารและได้บอกกับพระบิดาไปว่า ท่านพ่อลูกอยากได้พญานาคตนนี้เพื่อเอามาเป็นเพื่อนเล่นกับลูกที่พระราชวัง พระบิดากลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายก็ทรงปฏิเสธและบอกว่า พญานาคตนนี้ไม่รู้ว่านิสัยเป็นอย่างไร ถ้าเอามาที่วังแล้วไม่กลัวเขาจะทำร้ายลูกหรือ นาคตนนี้ไม่ทำร้ายลูกหรอกพระเจ้าค่ะ นาคเสนราชโอรสยืนยัน แต่พระบิดาก็ไม่ทรงตามพระทัย เมื่อกลับไปถึงวัง พระโอรสได้ออกอุบายเพื่อที่จะช่วยพญานาคตนนั้น ก็ทำเป็นนอนซมอยู่แต่ในห้องพัก และไม่ยอมเสวยอาหาร จนนางรับใช้ต้องไปรายงานพระบิดา พระบิดาบอกนางรับใช้ไปว่า ให้นำอาหารอร่อยๆไปวางไว้บนโต๊ะ เดี๋ยวถ้าโอรสหิวก็จะกินเอง นางรับใช้ได้ทำตามแต่ไม่เป็นผล พระโอรสใจแข็ง เมื่อพระมารดาเห็นดังนั้นก็ทรงเป็นห่วง จึงเข้าไปกราบทูลพระสวามีว่า ลูกไม่ทานอาหารมาหลายวันแล้ว ถ้าปล่อยไว้นานลูกเราจะป่วยได้ พระองค์ได้โปรดทำตามสิ่งที่ลูกขอเถอะนะเพคะ พระสามีจึงตอบพระนางไปว่า น้องหญิงโปรดไตร่ตรองให้ดี ถ้าลูกเราได้รับอันตรายจากพญานาคตนนั้น มันจะดีหรือ น้องรู้เพคะ แต่ว่าน้องได้คิดวิธีการไว้ดีแล้วว่า จะให้พราหมณ์สักกะมาช่วยดู เพราะพราหมณ์ท่านนี้ขึ้นชื่อในเรื่องคาถามนตรา ลูกเราก็จะได้ปลอดภัย เมื่อพระสวามีได้ฟังเช่นนั้นก็โล่งพระทัยและทรงอนุญาตจึงสั่งให้ทหารไปซื้อพญานาคตัวนั้นมา ทหารจึงบอกกับนายพรานแก่คนนั้นว่า นายพราน พอเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์จะซื้อพญานาคตนนี้ เจ้าว่าอย่างไร ข้าเองก็อาศัยอยู่ที่เมืองนี้ เมื่อเป็นพระราชประสงค์ก็จะทำตาม แต่ว่าพญานาคตนนี้กว่าข้าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย ข้าต้องการแค่เงินทองพันโกดเท่านั้น และทหารก็ได้ทำตามคำขอ นายพรานแก่ดีใจที่ได้รับเงินทองจากพระราชาเป็นจำนวนมาก เมื่อมุรินนาคราชได้เดินมาถึงพระราชวัง พระโอรสนาคเสนก็ทรงดีใจและได้ออกมาต้อนรับด้วยพระองค์เอง โดยมีสักกะพราหมณ์อยู่ด้วยเพื่อความปลอดภัย พระโอรสนาคเสนทรงพูดกับมุรินนาคราชไปว่า เจ้าไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะดูแลเจ้าเอง ข้าจะไม่ทรมานเจ้าเหมือนตาแก่นั่นหรอก หลังจากนั้นก็ได้ให้มุรินนาคราชไปพักรักษาตัว เมื่อบาดแผลต่างๆหายดีแล้ว มุรินนาคราชก็ส่งไปเข้าเฝ้าพระโอรส พระโอรสก็ได้ตรัสถามถึงสารทุกข์สุขดิบ และได้ถามมุรินนาคราชไปว่า เจ้าเป็นถึงพญานาค ทำไมเจ้าถึงโดนนายพรานแก่คนนั้นจับตัวไปล่ะ ตัวเขาชื่อมุรินเป็นบุตรพญานาคใหญ่ที่ปกครองใต้ท้องสมุทร ข้าได้แอบพระบิดามาเที่ยวเล่นที่สวนป่าหิมพานต์ เพราะข้าอายุน้อย ชอบหนีเที่ยว ไม่ชอบร่ำเรียนคาถา ทำให้โดนนายพรานจับตัวมาได้ ข้าเข้าใจแล้ว ต่อไปเมื่อเจ้าหายดีแล้ว ก็จงกลับไปบ้านของเจ้าเถอะ ข้าแค่อยากช่วยเจ้า ขอบคุณเจ้ามากนะ ที่ช่วยข้าไว้ มุรินนาคราชตอบด้วยความซาบซึ้งใจ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มุรินนาคราชก็ได้ไปมาหาสู่นาคเสนอยู่เนืองๆ วันหนึ่ง เมื่อทั้งสองโอรสเล่นกันอยู่ในสวนอุทยาน อยู่ดีๆ มุรินนาคราชก็ได้หัวเราะขึ้นมา นาคเสนถามว่าเจ้าหัวเราะอะไรหรือ อ๋อ ข้าหัวเราะนกพิราบตัวผู้ที่แซวนกพิราบตัวเมียน่ะ มันแซวว่า ถ้าเขาจะรักถึงน้องจะอ้วนเป็นโอ่งพี่ก็จะรัก ฮะ เจ้าฟังภาษานกรู้เรื่องด้วยหรือ นาคเสนถามด้วยความแปลกใจ รู้สิ พอตั้งแต่ข้าโดนนายพรานแก่จับตัวมาทรมาน ข้าก็ตั้งใจเรียนคาถาเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว มุรินนาคราชตอบ เจ้าช่วยสอนข้าได้หรือไม่ สำหรับเจ้าแล้วข้าจะช่วยสอน แต่มีข้อแม้ว่า เจ้าห้ามบอกคาถานี้กับผู้ใด ได้สิได้สิ นาคเสนตกลง วันหนึ่ง นาคเสนชวนมุรินไปเที่ยวป่าหิมพานต์ เมื่อมาถึงป่าหิมพานต์ นาคเสนต่างตื่นตาตื่นใจ มุรินนาคราชได้พูดกับนาคเสนไปว่า ป่าหิมพานต์นี้งดงามมาก ดูนั่นสิ ใบไม้ เวลาที่มันตกลงมาถึงพื้นก็แวบหายไป ไม่ทับถมกันเป็นปุ๋ยเหมือนต้นไม้ในเมืองมนุษย์หรอกนะ และดอกไม้ก็มีกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ พอร่วงลงมาก็ออกดอกใหม่ทันทีไม่เหี่ยวเฉา ใช่ มันสวยมาก ฤดูกาลของที่นี่ก็เย็นสบายกว่า ไม่หนาว ไม่ร้อน ข้าชอบยิ่งนัก แต่เจ้ารู้ไหมว่ายังมีสิ่งที่สวยกว่านี้ มันคืออะไรหรือ นาคเสนถามด้วยความสงสัย ก็มัคครีผลไง เดี๋ยวข้าจะพาไปดู อ๋อ ต้นไม้ที่ออกดอกเป็นผู้หญิงนะหรือ ไม่หรอก ข้าน่ะ มีมเหสีอยู่แล้ว และข้าก็ไม่อยากทำให้นางเสียใจ เจ้าช่างเป็นคนดียิ่งนักนะ มุรินนาคราช เอ่ยชมนาคเสน กาลเวลาผ่านไป นาคเสนก็ได้ขึ้นครองราชบัลลังก์และเป็นกษัตริย์ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อองครักษ์ได้มากราบทูลนาคเสนว่า ขณะนี้หัวเมืองทางเหนือประสบภัยแห้งแล้ง นอกจากนี้แม่น้ำใหญ่ยังแห้งขอดภายในคืนเดียว หม่อมฉันไปสืบมาแล้วว่า นั่นเป็นเพราะแคว้นกัมปุระทำเขื่อนกักเก็บน้ำและไม่ยอมปล่อยน้ำ ทำให้แม่น้ำไหลลงมาแคว้นเราไม่ได้พระเจ้าค่ะ และอำมาตย์ก็ได้กราบทูลต่อว่า หม่อมฉันได้รับรายงานจากสายสืบเรามาว่า แคว้นเมืองนั้นคิดทำการใหญ่จะทำศึก อยากให้แคว้นฝั่งเราระส่ำระสาย เพราะหัวเมืองฝั่งเหนือเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ ทั้งทรัพยากร แร่ธาตุ ให้กับเมืองต่างๆของแคว้นเราพระเจ้าค่ะ พระองค์โปรดพิจารณาออกรบด้วย เมื่อพระเจ้านาคเสนได้ฟังดังนั้นจึงตอบไปว่า เราไม่เห็นด้วย การทำศึกจะทำให้บ้านเมืองสงบสุข มีแต่จะเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ให้ล้มตาย สุดท้ายบุคคลที่เดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชน อำนาจที่ได้มาจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น จากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสกับพวกอำมาตย์ว่า เดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะให้คำตอบ และช่วงบ่ายพระองค์ก็ทรงเสด็จไปที่สวนอุทยาน รอมุรินนาคราช เมื่อมุรินนาคราชมาถึง พระองค์ก็ได้ตรัสเล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง มุรินนาคราชได้ตอบไปว่า นาคเสนเจ้าไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้า ขอบใจเจ้ามากนะ ต่อไปถ้ามีสิ่งใดที่เจ้าขอข้าจะไม่ปฏิเสธ ต่อมากษัตริย์นาคเสนรับสั่งให้ทหารองครักษ์ไปเป่าประกาศให้ทั่วเมืองต่างๆว่า พรุ่งนี้จะมีข่าวดีประชาชนไม่ต้องร้อนใจ เมื่ออำมาตย์ได้ยินประกาศก็รีบเข้าเฝ้า พระองค์จะทำอย่างไรให้ฝนตกพระเจ้าค่ะ ถ้าฝนไม่ตกจะเป็นที่ครหาแก่เหล่าข้าราชบริพาร ไพร่ฟ้ามันจะส่งผลไม่ดีแก่พระองค์ พระเจ้านาคเสนทรงยิ้มและบอกอำมาตย์ไปว่าพวกเจ้ารอดูเถิด เมื่อมุรินนาคราชกลับไปยังเมืองบาดาล ได้สั่งนาคบริวารว่า แคว้นเพื่อนรักของข้าฝั่งหัวเมืองเหนือ ให้นาคบริวารทั้งหลายไปพ่นน้ำให้เต็มห้วยหนองคลองบึง ส่วนแคว้นกัมปุระที่กักเก็บน้ำนั้น พวกเจ้าจงไปพ่นพิษใส่น้ำในเขื่อนเถอะ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวเมืองต่างประหลาดใจ ดีใจ เพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่น้ำ จากพื้นดินที่เคยแห้งขอดก็กลับคืนสภาพเป็นพื้นดินที่ชุ่มชื้น นาไร่เต็มไปด้วยข้าว ต้นไม้พืชพันธุ์เขียวชอุ่มพุ่มไสว ประชาชนต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ และสรรเสริญพระเจ้านาคเสนกึกก้องไปทั่วแคว้น ซึ่งแตกต่างจากเมืองกัมปุระ พืชพันธุ์ค่อยๆเหี่ยวเฉาและตายในที่สุด เพราะพิษพญานาค เมื่อไร่นาเสียหายไร้ผลผลิต ประชาชนจึงรวมกันไปประท้วงที่พระราชวัง และเมื่อแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้ พระเจ้าเมืองกัมปุระจึงขอเข้าไปพบพระเจ้านาคเสนเพื่อขอความช่วยเหลือ พระเจ้านาคเสนเมื่อรู้ว่ากษัตริย์เมืองกัมปุระอยากให้ตนช่วย ตนก็ยินดี เพียงแต่ว่านิสัยของกษัตริย์องค์นี้มีทิฏฐิมานะ ชอบเอาดีเข้าตัวมองไม่เห็นหัวใคร พระเจ้านาคเสนจึงคิดวิธีลดทิฏฐิมานะกษัตริย์กัมปุระก่อนแล้วค่อยตักเตือน เมื่อกษัตริย์กัมปุระเดินทางเข้ามาถึงท้องพระโรง ก็ตรัสขอความช่วยเหลือกับพระเจ้านาคเสนโดยอ้างว่า พระบิดากับพระมารดาของพวกเราทั้งสองเคยเกื้อกูลกัน ก็อยากให้พระเจ้านาคเสนช่วย เพราะตอนนี้บ้านเมืองเราเดือดร้อน นาคเสนตอบว่า เรายินดีที่จะช่วยพระองค์ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน พระองค์ยอมสละชีวิตตนได้หรือไม่ เมื่อกษัตริย์กัมปุระได้ฟังดังนั้นก็ลังเล แต่ตอนนี้พระองค์ไม่มีทางเลือกอื่น จึงตอบไปว่า เรายอมสละชีวิต แต่ถ้าจะสังหารเรา เราก็จะยืนให้ท่านสังหาร แต่เราจะไม่ยอมนั่งลงเด็ดขาด จนกว่าเราจะตาย พระเจ้านาคเสนทรงสั่งไปว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจงยืนตากแดดตรงหน้าท้องพระโรงเถิด จนกว่าเราจะพอใจ นาคเสนตอบ เมื่อกษัตริย์กัมปุระได้ยืนตากแดด ซ้ำยังอดข้าวอดน้ำ เป็นเวลาสามวัน ร่างกายเหนื่อยล้า ก็ทรงนั่งคิดว่า เหนื่อยเหลือเกิน ข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้ดื่ม อย่างน้อยได้นั่งบ้างก็ดี ใครจะบอกว่าเรายอมแพ้ เราก็ไม่สนละ จากกษัตริย์ที่เคยมีทิฏฐิมานะ ตอนนี้แทบไม่เหลือเลย เมื่อพระเจ้านาคเสนเห็นว่ากษัตริย์กัมปุระทิฏฐิลดลงแล้ว จึงมีรับสั่งให้นางรับใช้เอาน้ำและอาหารที่ประณีตไปถวาย กษัตริย์เมืองกัมปุระเมื่อเสวยเสร็จแล้วก็ให้นางกำนัลพาไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อให้ร่างกายสบายและเข้าพบพระองค์ เมื่อพระเจ้านาคเสนเห็นกษัตริย์กัมปุระเดินมาจึงตรัสถึงสามครั้งว่า วางลงแล้ว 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 กษัตริย์กัมปุระฉงนในใจจึงถามพระองค์ไปว่า วางอะไรหรือ ตัวข้าไม่ได้ถืออะไรนี่ พระเจ้านาคเสนทรงยิ้มและตอบไปว่า ทิฏฐิพระเจ้าค่ะ เพราะทิฏฐิของพระองค์ที่ผ่านมาทรงเห็นแก่อำนาจส่วนตัวไม่สนใจใยดีกับชีวิตประชาชนว่าจะดีหรือตาย ใช่ที่ผ่านมาเราอยากเป็นใหญ่ไม่สนใจใครนอกจากอำนาจ แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าความหิวคืออะไร ความทุกข์คืออะไร และสิ่งสำคัญที่มนุษย์ต้องการก็แค่อยากมีชีวิตที่ไร้กังวล มีความปลอดภัยสบายใจ อิ่มท้องไม่ใช่อำนาจที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม และสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวข้าเอง กษัตริย์กัมปุระตอบ พระเจ้านาคเสนทรงยิ้มอย่างพอพระทัย จากนั้นก็ยังให้โอวาทกษัตริย์กัมปุระโดยให้บริหารบ้านเมืองโดยใช้หลักทศพิธราชธรรม คือจริยวัตรสิบประการที่กษัตริย์ทรงประพฤติเป็นหลักธรรม เพื่อยังประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชนจนเกิดความยินดี เมื่อได้ฟังดังนั้น กษัตริย์กัมปุระก็เลื่อมใสในคุณธรรมและความปรีชาสามารถที่ทำให้พระองค์ยอมลดทิฏฐิได้ จากนั้นพระองค์ก็ก้มกราบพระเจ้านาคเสนและบอกไปว่า ข้ากษัตริย์กัมปุระยินดีที่จะสนับสนุนงานของพระองค์ พร้อมคอยปกป้องช่วยเหลือยามที่พระองค์มีภัย และขอบคุณที่ให้ข้อคิดกับหม่อมฉัน หลังจากนั้นทั้งสองแคว้นก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข วันหนึ่ง มุรินนาคราชได้มาทวงคำสัญญา คืออยากให้นาคเสนยอมสมรสกับบุตรสาวของตน เมื่อนางนาคพิไรรัมพาได้แต่งงานกับพระเจ้านาคเสนแล้วก็ทำตัวดี แต่เมื่อนางอยู่เมืองมนุษย์ไปนานๆ นางก็รู้สึกเบื่อ โอ๊ย โลกมนุษย์ไม่เห็นจะมีอะไรสนุกเลย น่าเบื่อจะตาย นางจึงไปว่ายน้ำเล่นที่อุทยานในวัง ขณะที่นางได้ว่ายน้ำเล่นอยู่นั้น นางก็ได้เจอกับพญานาคตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในสวนนั้น ทั้งสองก็แอบพึงพอใจกันและกัน ทุกๆวันนางนาคก็จะแอบไปพอดรักกับพญานาคหนุ่มตนนั้น ไม่ตระหนักถึงความผิดชอบชั่วดี วันหนึ่ง ที่พระเจ้านาคเสนได้ออกไปนั่งเล่น และให้อาหารปลาในสวนอุทยาน ได้ยินฝูงปลาพูดกันว่า นางนาคพิไรรำพาแอบคบชู้ เมื่อได้ยินดังนั้น พระองค์สั่งให้ทหารแอบสะกดรอยตาม ทำให้รู้ว่าเรื่องที่นางคบชู้นั้นเป็นเรื่องจริง เพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์ พระองค์จึงสั่งให้นางนาคกลับไปเมืองบาดาล เมื่อเห็นนางนาคกลับไป มุรินทร์นาคราชได้ถามนาง นางกลัวความผิดและโกหกว่า นาคเสนไม่สนใจยินดีหม่อมฉัน รังเกียจที่หม่อมฉันเป็นพญานาค ทำให้หม่อมฉันได้รับความอับอายเพคะ มุรินทร์นาคราชเมื่อได้ฟังดังนั้นก็โกรธ เพราะที่ผ่านมานั้นตนจริงใจและคอยช่วยเหลือมาโดยตลอด จึงสั่งให้นาคบริวารไปสังหารพระเจ้านาคเสน กลางดึกคืนนั้น พระเจ้านาคเสนนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเรื่องนางนาคคบชู้ ถ้าบอกมุรินทร์นาคราชไปก็จะทำให้เพื่อนเสียใจ จึงออกมาเดินเล่นที่อุทยาน เมื่อนาคบริวารได้เห็นพระเจ้านาคเสนเดินออกไปเล่นที่อุทยานเพียงลำพัง ก็คิดที่จะสังหาร แต่ทันใดนั้นก็ได้เห็นพญานาคสีดำตนหนึ่งเลื้อยออกมาจากสระอุทยาน ดวงตาแดงกล่ำพูดกับพระเจ้านาคเสนไปว่า เจ้าเป็นต้นเหตุทำให้คนรักของข้าต้องจากไป วันนี้คือวันตายของเจ้า นาคเสนจึงตอบพญานาคตนนั้นไปว่า คนรักของเจ้าแต่นางเป็นเมียของข้า พวกเจ้าได้ทำผิดศีลมีบาปมหันต์ เจ้ายังไม่สำนึกอีกหรือ พญานาคสีดำตนนั้นไม่สนใจคำพูด และจะพ่นไฟใส่พระเจ้านาคเสน ขณะที่พ่นไฟ นาคบริวารก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพระเจ้านาคเสนทัน และได้ไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้มุรินทร์นาคราชฟัง ทำให้มุรินทร์นาคราชเสียใจที่ตนนั้นเกือบทำผิดพลาดที่จะฆ่าเพื่อน เมื่อทุกอย่างกระจ่าง จึงสั่งลงโทษนางนาคพิไรรำพัน และไปสารภาพผิดขอโทษพระเจ้านาคเสน พระองค์นั้นไม่ทรงโกรธและพร้อมให้อภัย และได้บอกมุรินทร์นาคราชไปว่า ต่อไปจงมีสติให้มากๆ อย่าหูเบาไปเชื่ออะไรง่ายๆ โดยที่ยังไม่พิจารณาให้ดี เพราะจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตน เมื่อมีโอกาสก็ไปจำศีลเพื่อฝึกสติ ต่อไปภายภาคหน้าเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ บุญจากการฝึกสติก็จะทำให้มีปัญญา มุนินทรคราชกล่าวขอบคุณด้วยความซึ้งใจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อไม่มีสติ ปัญหาแม้เพียงเล็กน้อยก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ แต่เมื่อมีสติก็สามารถคุ้มครองตน ทำให้ทุกปัญหาผ่านพ้นไปได้